อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่วางทุ่นไข่ปลาปักธงแดนรอบๆเกาะทะลุนะคะที่ถล่มลงมาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็ห้ามประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนั้น และก็เรือทุกประเทศเข้าพื้นที่เด็ดขาดนะคะเนื่องจากเกรงว่ามีแนวโน้มที่จะถล่มลงมาซ้ำอีกค่ะ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่วางทุ่นไข่ปลาปักธงแดงรอบๆบริเวณเกาะทะลุหรือเกาะแม่อุไรตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ที่ถล่มลงมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงเกิดมรสุมฝนตกหนักคลื่นลมแรงห้ามประชาชนนักท่องเที่ยวเรือทุกประเภทเข้าพื้นที่เพื่อความปลอดภัยหลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าลักษณะของหินที่ถล่มลงมานั้นแตกออกเป็น2ส่วนน้ำหนักประมาณ 30,000 ถึง 50,000 ตันค่ะ ก็พบว่ามีปะการังเสียหายประมาณ20%ของพื้นที่ลักษณะธรณีวิทยาก็เป็นหินปูนยุคเพอร์เมียนอายุประมาณ260 ล้านปีและพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศแบบ แคสหินปูนมีรอยแตกรอยแยกมากเมื่อฝนตกหนักและคลื่นลมแรงน้ำก็จะแทรกซึมเข้าไปในรอยแตกทำให้มวลหินสูญเสียเสถียรภาพค่ะ ประกอบกับด้านล่างของภูเขาก็ถูกกัดเซาะจากคลื่นทะเลนะคะทำให้เกิดรอยเว้าส่งผลทำให้ความสามารถในการรับน้ำหนักหินปูนด้านบนได้น้อยลงทำให้หินปูนแตกคลื่นตัวและก็ถล่มลงสู่ทะเลและก็มีแนวโน้มว่าจะถล่มซ้ำอีกค่ะ